กราบสวัสดี เอฟ ซี รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ที่ร้านเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับ เจอกันอีกครั้งสำหรับเซลล์พงนะครับนะฮะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้นะครับ รายละเอียดของไฟแนนซ์รถไถ New Holland นะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะฮะลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าลูกค้าที่จะอยู่ทางโซนภาคใต้นะครับ ภาคเหนือนะครับ ภาคกลางหรือว่าภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้ทาง New Holland นะครับ ของเรานะครับ มีไฟแนนซ์รองรับให้สำหรับลูกค้าแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจอยู่ตอนนี้นะฮะไฟแนนซ์ตอนนี้จะเป็นไฟแนนซ์ของศรีสวัสดิ์นะครับนะฮะโปรโมชั่นสำหรับตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกรุ่นทุกแรงม้าเลยนะครับ ตอนนี้ให้ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนานสูงสุดถึง หก ปีนะครับ พร้อมเงื่อนไขพิเศษสุด ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับ ตอนนี้เรามีไฟแนนซ์รองรับให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เซลล์พงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะครับ ตอนนี้รถแต่ละรุ่นตอนนี้ของเรามีครบทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะนะฮะมีไฟแนนซ์รองรับให้เรียบร้อยนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึง หก ปีนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า นะครับ โทรมาได้นะครับ เสี่ยพงษ์นะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ